เขาก็จะให้เราแสดงข้างบนแล้วข้างล่างก็นั่งดูการแสดงแบบเนี้ย
อันนี้เราลงมากินข้าว
เราจะไปทะเลเทียมเพื่อไปหาคุณครูกันนะคะตอนนี้เราอยู่สวนน้ำพามาเที่ยวกันที่ไปเข้าไปเต้แผนที่อยู่ไหน
ยกกล้อง
นี่ไงแผนที่ไปดูแผนที่กัน
เล่นยังดูแผนที่มึงถือกล้อง โอ้ my god จะไปดูแผนที่กัน
ก่อน
เราดูแผนที่มาแล้ว
เราเจอแผนที่แล้วอาจจะงงๆนิดนึงเพราะว่ามันใหญ่มาก
จริงแล้วอู้ว้าว
ตอนนี้เราอยู่แค่สองคนเพราะหลบ
อู้ยเหี้ย
เต็มที่เลย
นะคะไป เออ
เราต้องข้ามสะพานสีน้ำตาลเพื่อไปอีกฝั่งแล้วก็ต้องเดินไปอีกแล้วก็ข้ามอีกฝั่งเพื่อไปทะเลเทียมไปหาคุณครูกันถูก จริงๆมารอบนี้แอบผิดหวังเพราะว่าเราไม่ได้เล่นน้ำมาทั้งทีก็ควรจะเล่นน้ำแต่ว่า
ใช
เล่นไม่ได้นะคะผู้ปกครองไม่อนุญาตคือจบ
่
อุ้ยมึงดูไอเชี่ยน่าเล่นมาก
อ๋อ จริงแต่
แต่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
จริงคือเราไม่มีใครเล่นด้วยข้างใน
ใช่ไม่มีใครเล่น
เราจะไปข้ามสะพานกัน
เขามีเครื่องเล่นต้องห้ามสำหรับนักเรียนอยู่ด้วยนะแต่ว่าไม่รู้นักเรียนฟังหรือเปล่า
นี่เรามาถึง
ลมแรงมาก
แล้ว
อันนี้เราอยู่ที่ ทะเลเทียมเรียบร้อยคือคลื่นแรงมากเวลาคลื่นซัดมาโคตรน่ากลัวกลัวว่าแบบมันจะพัดเราไปด้วยแต่ว่าก็โอเคไม่ได้ถึงตัวเราเท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปดูด้านหน้าของเราปะตัดภาพ
จะไปไหนอีกเราจะถ่ายใช่
ปุ๊บเร็ว
อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ
ตอนนี้เราก็ ย้ายที่มาจากทะเลเทียมมาอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ หอประชุมก็ได้ปะ อยู่ตรงหอประชุมแดดแรงมากตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆคือคู่หูกูไปไหน
คู่หูอยู่ในน้ำ
คู่หูกูไปไหน ก็อยู่กับเพื่อนสี่คนซึ่งแม่งหายไปไหนไม่รู้เหลืออยู่คนเดียวไอ้สัตว์ หายไปไหน เดี๋ยวประมาณบ่ายสามเราจะกลับ
ที่พัก
เขาชื่ออะไรนะชื่อที่พักชื่ออะไรอะ
บูเว็บ
บูเวฟกูจะเป็น werewolf อะไรสัตว์
มึงจะเป็นหมาป่าเหรอ
เราจะกลับที่พักประมาณบูเวฟประมาณบ่ายสามแล้วก็เราจะถ่ายการแสดงต่อเพราะว่าจะถ่ายการที่เราซ้อมการแสดงต่อ เข้ามาครับ นี่อิงมาแล้วอิงวันนี้หน่อย เราจะ ไปอู้ผู้ชายหล่อมาก เดี๋ยวเราก็กลับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่ เขากำลังกลับแล้วก็บนรถบัสกันบ๊ายบาย ไปละ
มาถ่ายคลิปลงยูทูบ